สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับการคุยหลังเกมนะ โอ้ ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ ใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะสำหรับแฟนลิเวอร์พูลนะ เกมแรกครับของฤดูกาลใหม่เริ่มขึ้นแล้วนะครับ สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับ บอลเตะไปตีสองเมื่อคืน ก็นึกว่าจะเคี้ยวนิ่มแล้ว ไม่นิ่มนะ โอ้โห อากาศก็เย็นอีกนะ อากาศก็เย็น เอ้ย อ่ะ ก่อนที่เราจะไปว่ากันกะอ่ะว่ากันด้วยเรื่องของลูกเกมนะครับ เมื่อคืนลิเวอร์พูลก็เปิดแอนฟิลด์นะครับ เอาชนะบอร์นมัธไป สี่ ประตูต่อสองนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดู สิบเอ็ด ผู้เล่นที่ลงสนามของทั้งสองทีมก่อนนะ ก็อย่างที่เราทราบครับ ลิเวอร์พูลก็ไม่ผิดคาดผิดโผนะครับอลิสันเบเกอร์ครับผู้รักษาประตู ขวาเป็นฟิมปงนะครับ ซ้ายเป็นเกอร์เคส ส่วนเซนเตอร์แบ็กครับโกนาเต้กับฟันไดมิดฟิลด์ตัวกลางครับโซโบสไลกับแมกกาลิสเตอร์นะฮะ ส่วน สี่จตุรเทพนะฮะโมซาร่าเวียตแล้วก็กักโปนะฮะหน้าเป้าเป็นเอเกติเก้นะครับ ก็นี่คือ สิบเอ็ด ผู้เล่นของลิเวอร์พูลส่วนอ่าปอนมัดนะครับเปโตวิชผู้รักษาประตูครับ ขวาเป็นสมิธนะครับ ซ้ายเป็นทูแฟร์นะครับอ่าเซนเตอร์นะครับดิยากิเต้กับอ่าเซเนซีนะครับอ่าตัวรับในใช้อดัม ตัวลุกเนี่ยโอ้โหเซเมนโย สกอต ทาวเนีย บุ๊กนะครับ หน้าเป้าเป็นเอวานิซอนนะครับ ก็ สี่ สอง สาม หนึ่ง ทั้งสองทีมนะครับ คือใครที่ดูเกมนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ย เกมลุกแม่งโคตรมันน่ะดีอ่ะ สุดยอดนะครับ อ่าเล่นไป สี่ห้า นาทีเนี่ยลิเวอร์พูลมีโอกาสนะ สองสามครั้งนะครับ จากเอกิติเก้เองนะครับ จากฟันไดที่มง จากโมซาร่านะที่ยิงไปติดเซฟนะก็ช่วงเวลาครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยก็ต้องยอมรับนะว่าบอร์นมัธเนี่ยเขาก็วางแผนมาดีนะครับ เพสในแดนสองอย่างที่เราคุยคุยกันไว้นะครับนั่นคือเขาจะเพสในแดนสองนะครับอดัมเนี่ยตามติดไอเวียตเนี่ยอย่างเป็นเงาตามตัวเลยนะครับ พอเวียตเล่นไม่ออกเนี่ยลิเวอร์พูลก็ดูเหมือนมันจะตื้อๆจะบอกตื้อก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเวียตเนี่ยมันก็ คืออาจจะไม่ได้โชว์ฟอร์มเด่นมากนักนะครับมาเจอเกมหนัก ของพรีเมียร์ลีกมาเจอลูกหนักของพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ ต้องยอมรับนะว่าเขายังต้องปรับตัวอีกพอสมควรนะครับก็ต้องให้เวลากันนะครับเพราะว่า ลีกเยอรมันเนี่ยนะครับโอเคแหละบอลเร็วจริงแต่ว่า การใช้ร่างกายเนี่ยมันไม่ได้หนักหน่วงเหมือนกับพรีเมียร์ลีกนะครับต้องยอมรับว่าลีก ของอังกฤษเนี่ยมันเป็นการเป็นลีกที่ใช้พละกำลัง มากนะครับ ก็สำหรับนักเตะที่ย้ายมา จากลีกอื่นเนี่ยก็ต้องปรับตัวพอสมควรนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยมาได้ประตู หนึ่งศูนย์ นะครับ จาก ฮูโก้เอกิติเก้นะครับก็ลูกนั้นก็ต้องบอกว่าเป็น ความฉลาดของเขาเองนะเป็นเป็นเกมที่เล่นกับแม็กอลิสเตอร์ง่ายๆนะครับตอนแรกนะเขาก็ครองบอล นะก็ถ่ายบอลมาให้กับ อ่าแม็กก้านะแล้วก็ตัวเองก็ฉีก อ่าขึ้นหน้าไปแม็กก้าก็ไหล ไหลไปในจังหวะนั้นผมนึกว่าโอ้ยาวแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่ขาเขายาวนะเก้งก้างนะเป็นนักเตะที่เก้งก้างแต่ว่ามี มี ลูก เขาเรียกลูกอะไร ลูกพลิ้วอ่ะลูกพลิ้วลูก ลูกที่ ต้องบอกว่าเห็นแล้วนึกถึงนึกถึงใครรู้ป่ะ นึกถึง อ่าศูนย์หน้าล่างโย่งของลิเวอร์พูลนี่แหละนะจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรวะจำไม่ได้ อ่าอีกคนหนึ่งก็คือถ้าเขาพิ้วพิ้ว แบบนี้เนี่ยคืออาจจะเห็นอองลีในเวอร์ชันนี้นะก็ ในจังหวะนั้นเนี่ยก็ล็อกเหมือนล็อกจะหลบนะเหมือนจะแตะหลบอ่ะแต่ว่าบอลมันไปกระโดนขากองหลังของบอลหมัดแล้วกลับมากระดอนขาตัวเอง นะครับกลายเป็นดีนะครับหลุดไปหน้าประตูแล้วตัวเองก็ตามไปยิงเล่นทาง เปโตรวิชก็หลงทางนะครับก็ออกให้ลิเวอร์พูลออกนำก่อนหมดเวลาห้านาที นะครับครึ่งหลังเริ่มได้ดี นะเริ่มได้ดี สี่ห้า นาทีแรกเนี่ยก็ มาได้ประตูจากโคดี้กัปโปก็เล่นกันสองคน กับเอเกติเก้กับ อ่ากัปโป นะครับ กัปโปก็ ถ่ายบอลไปให้กับเอเกติเก้เอติเก้ก็ตบกลับมาให้ นะฮะแล้วก็กัปโปเนี่ยก็เลี้ยงหลบกองหลัง สองสามคนนะไม่ใช่หลบแบบคือหนีแล้วก็หาช่อง ยิงเสาสองก็ จังหวะนั้นก็ต้องยอมรับว่าก็เป็นเป็นลูกเก่งของเขาอะนะตัดเข้ามาแล้วก็ซัดด้วยขวานะครับก็ ทำให้ลิเวอร์พูลออกนำไป สองศูนย์ ก็กล่าวว่าจะกินนิ่มนะฮะ กล่าวว่าจะกินนิ่ม นะครับจะกินนิ่มไม่ไหวนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ย เล่นแล้วโดน บอลหมัดจริงๆแล้วครึ่งแรกเนี่ยก็มีเห็น สองสาม ครั้งนะครับก็คือตัดบอลได้แล้วโดนสวน นะครับในจังหวะนี้ก็เหมือนกัน ตัดได้แล้วโดนสวนนะครับ ก็ คือจะบอกว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเปลี่ยนตัว ผิดพลาด ก็ ก็พูดอย่างนั้นได้นะครับคือด้วยความที่วางแผนมาดีในช่วงครึ่งแรกครึ่งหลังเนี่ยมาถอดเอาฟิมปงออกนะครับ แล้วก็ใส่วัตรุเอนโด ลงไปเล่นเป็น อ่าแบ็คขวานะ เอาเอนโดเนี่ยไปเล่นแบ็คขวาแล้วก็ ใส่แอนดูโรเบสัน ลงมาแทนมิลอสเคอร์เคส หลังจากนั้นสี่นาทีลิเวอร์พูลเสียประตู ลิเวอร์พูลเสียประตู นะครับ ก็ มันจะบอกยังไงดีอ่ะคือด้วยความที่บอลมัน มันเราเป็นฝ่ายลุกนะลุกขึ้นไปแล้วโดนตัดบอล โดนตัดบอลเนี่ยเขาก็แทงมาด้านขวาโอ้โห เอนโดลงไม่ทันฮะ ลงไม่ทันก็เรียบร้อยเลยครับ อ่าเซเมนโยก็ ยิงให้กับบอลมัดเนี่ยไล่ มาแบบ หนืดหนืดหนึ่งสองในนาทีที่หกสิบสี่ ส่วนอีกหนึ่งลูกที่ลิเวอร์พูลเสียนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ เสียบอลกลางทางไม่ใช่เสียบอลกลางทางคือมันจังหวะที่กำลังจะจะบุกอะจังหวะที่มันจะบุกแล้วไปเจอโดนตัด เซเมนโยคนเดิมนะฮะลากยาวไปนะครับ ในจังหวะนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่ากองหลังเราเนี่ยเหลือสองคนก็คือโคเต้กับฟันได ส่วนบอลมัดเนี่ยมากันสี่ตัวนะครับมากันสี่ตัว แล้ว จังหวะที่ คุมห่างนะฟันไดคุมห่างกับโคเต้คุมห่างฟันไดเนี่ยมันก็พะวงไอ้สองตัวฝั่งนู้นนะครับไอ้สองตัวฝั่งนี้ไอ้ บอลกับไอ้ตัว วิ่งพากองหลังไปเนี่ยมันก็วิ่งฉีกออกไป ทำให้โคเต้ก็ กลับตัวไม่ทันน่ะนะครับ พอจะไปประกบตัวที่วิ่งฉีกออกไป ไอเซเมนโดก็ คุมห่างคนที่ได้บอล ก็ ไม่มีใครคุมก็ซัด ผ่านมืออลิสันเบเกอร์ไปทำให้ลิเวอร์พูลโดนตามตีเสมอ สองสอง ในนาทีที่เจ็ดสิบหก นะก็ต้องบอกว่าโอ้โหแผงหลังเอาอีกแล้วนะครับนะก็จริงๆแล้วจะไปโทษแผงหลังอย่างเดียวก็ไม่ได้ตอนนั้นนะเพราะว่าแดนกลางเนี่ยมันหายไปหมดเลยนะทั้งแผงเนี่ยหายไปหมดเลย นะครับไม่มีใครตัดบอลช่วยกองหลังเลยตอนนั้นนะมันคือด้วยความที่จังหวะที่มันโดนโต้กลับมันก็จะมีปัญหาแบบนี้นะครับสำหรับลิเวอร์พูลนี่เราเห็นมาตั้งแต่ ฤดูกาลที่ผ่านมานะช่วงปลายๆฤดูกาลแล้วก็มา มา ช่วง pre-season ก็ยังเห็นแบบนี้นะแต่เกมแรกก็เห็นแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับก็ยังแก้ไม่ได้สำหรับ ตรงกลางตรงนี้นะครับเพราะว่าขึ้นไปบุกหมด นะขึ้นไปบุกหมด พอโดนตีเสมอครับลิเวอร์พูลก็ ถอดเอาเอกิติเก้ นะ ลงมาไอ้ไม่ให้ลงมาออกแล้วก็ใส่โกเมสลงมาเพื่อที่จะเล่นเป็น แบ็คขวา นะครับ ใส่เคอร์ติสโจนลงมาแทนแม็กอลิสเตอร์ นะครับแล้วก็ มาโดนตามตีเสมอแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยก็มาใส่เคียซ่าลงมาในนาทีที่ แปดสิบสอง นะครับแทน เวียตนะครับแล้วก็เป็นเคียซ่านะครับที่ยิงประตู ให้ลิเวอร์พูลนำออกไปอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ ในนาทีที่ แปดสิบแปดนะอยู่ในสนามได้ไม่กี่นาทีอ่ะสำหรับเคียซ่านะครับยิงให้ลิเวอร์พูล ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งในนาทีที่แปดสิบแปดนะครับก็ อีกสองนาทีก็จะหมดเวลาก็โอ้โหหายใจไม่ทั่วท้องเลยสำหรับ สำหรับสำหรับ แฟนลิเวอร์พูลนะครับก็โอ้โห มันก็เป็นอะไรที่ หืดจับ นะแล้วก็เป็นโมซาร่านะครับมา ยิงให้ลิเวอร์พูล เป็น สี่สอง ในจังหวะนั้นเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าใครเปิดบอลยาวมานะ โด่งขึ้นมาแล้วซาร่ามันวิ่งจาก ด้านขวา ด้านขวาที่มันอยู่อ่ะวิ่งฉีกไปที่ ตรงซ้ายแล้วไปเก็บบอลได้เก็บบอลได้แล้วก็เลี้ยงหนีกองหลังของ บอลหมัดมานะแล้วยิงที่ขวาเข้าไปเฉยนะเข้าประตูไปเฉยถ้าให้ลิเวอร์พูลนำเป็น สี่สอง นะครับแล้วเป็นประตูที่สิบของโมซาร่าที่ยิง ในเกม เปิดสนามนะ ประตูที่สิบนะจากเก้านัดอู้ก็ไม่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  ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับสำหรับโมซาร่านะครับจบเกมนะครับลิเวอร์พูลก็เป็นฝ่ายเอาชนะไป สี่สอง นะครับก็เก็บสามแต้มสำคัญ จากบอลหมัดเนี่ยได้ก็ต้องบอกว่าโอ้โห หายใจแบบ เยี่ยวเหนียวแต่แบบแบบนี้ไม่น่าไม่น่านะครับไม่ไม่น่าไม่น่าที่จะเป็นแบบนี้ต่อไปนะครับอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยก็ต้องปรับให้ดีนะครับระหว่างแผงหลังกับตรงกลางว่า ตัว ตัดเกมเนี่ยมันควรจะมีห้อยไว้หน่อย นะครับในจังหวะที่บุกอย่างเดียวนะครับอย่าไปเผลอ เผลอขึ้นไปสูงนะครับอ่าก็เกมนี้ก็ต้องยอมรับว่าเอกิติเก้ ถือว่าเด่น นะเด่นหนึ่งแอสซิสต์กับหนึ่งประตูถือว่าเด่นก็ ผมยกให้เป็น Man of the Match ในเกมนี้นะครับส่วนที่ เวียตเนี่ย โอเคไหมสำหรับผมยังไม่โอเคในเกมนี้นะไปเจออดัมแพ็ค นะเจอลุมลุมกินโต๊ะเรียบร้อยเลยนะครับความหนักของพรีเมียร์ลีกนะครับร่างกายเนี่ยสำคัญ นะก็นอนหลับฝันดีสำหรับ เด็กหงส์นะครับ อ่า ก็จะสว่างแล้วนะครับก็จะสว่างแล้ว ก็ นอนหลับฝันดีสามแต้มนี้เป็นของเรา